ใจ เอาล่ะ เลือกบ้านหลังนี้ดีกว่า อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวอยู่ไหมเดินเข้ามาเลยค่ะทุกคน กติกาเนี่ยก็คือ ฉันจะเป็นคนหาแล้วฉันเนี่ยก็จะนับหนึ่งถึงยี่สิบ ถ้าฉันนับหนึ่งถึงยี่สิบฉันก็จะออกหาแล้วพวกเธอเนี่ยก็จะต้องไปแอบกันให้เนียนที่สุด ถ้าเจอใครเนี่ย ฉันจะทำการเตะแบนออกจากบ้านเนาะ แล้วถ้าเจอเนี่ยห้ามหนีเด็ดขาด ถ้าหนีหรือผิดกฎเนี่ย ฉันจะไม่ให้เล่นด้วยแล้ว เออ เข้าใจเนาะ โอเคมา ฉันจะออกไปนับข้างนอกแล้วทุกคนซ่อนแอบเลยนะ ฉันจะเริ่มนับในสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มา อยู่ไหนกันนะเด็กๆ เดี๋ยวฉันมาแล้วจ้า อยู่ไหนกันเอ่ย มาแล้วมาแล้ว เริ่มหาคนแรกเลยเนาะ ฉันจะสิ้นสุดการหา เอ่อ เวลาหาห้านาทีแล้วกันเนาะ สิบนาทียี่สิบสาม ไอ้สิบโมงยี่สิบสามนาทีเนี่ย ถ้าฉันยังหาใครไม่เจอเนี่ย ถือว่าฉันแพ้แหละ โอเคมา มามามา หาดีกว่า อยู่ไหนนะ คนแรกของฉัน อยู่ในนี้ อืม มันน่าสงสัยนะเนี่ย ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มี อย่าดูไลฟ์นะ อย่าดูไลฟ์ ฟังเสียงพอนะ อย่าดูไลฟ์นะ อืม เอาละ เอาละนะ ฉันลงไปชั้นล่างก่อน <laughs> อยู่ไหน ติ๊กต๊อก อุ๊ย ในนี้มันไม่มีอ่ะ สวัสดีค่ะพี่เจสสิก้า กูเจสสิก้ากี่โมง <laughs> เดี๋ยวกูก็โดนดราม่าหรอก ทำไมแอบเนียนกันจังเลยเนี่ย มา ขึ้นไปชั้นบนและ ชั้นล่างไม่มี เว้ยเว้ยมันมันมีชั้นบนด้วยเหรอวะ สูงจังเลยนี่ค่ะ สูงมาก สูงมากบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีว่ะ ฉันรู้สึกได้ว่ามันแอบอยู่แถวนี้นะ มันต้องมีแน่ๆ พวกแกอยู่ไหนกันฮะ เดี๋ยวนะทำไมหาใครไม่เจอเลยวะ นี่อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ยมันมันไม่มีสักคนเลย มันเป็นไปได้ไงอ่ะ ฉันหาใครไม่เจอเลยอ่ะ แกจะแพ้แล้วจะเหลืออีกสามนาที เหลืออีกสามนาที เอาไง เอาไง เดี๋ยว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 ทำไมหาใครไม่เจอเลยอ่ะ ทุกคนทำไมทุกคนแอบเนียนกันจังวะทำไมเด็กแอบเก่งๆ หาไม่เจอเลยอ่ะ หรือฉันตาถั่วเนี่ย ในนี้ ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ให้ใบให้ไหมไม่เอาจ้า เฮ้ย แกมันไม่มีจริง เดี๋ยว ฉันงง มันต้องมีที่ลับอะ เหลือกี่นาทีละ สามนาทีใช่ปะ เฮ้ยไม่มีไม่มีเลยอะเวรละ เวรละกูแพ้แน่เลยถ้ากูไม่ได้แม้แต่คนเดียว เฮ้ย มีไหม ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอเขาแล้วไปออกไปเลย เจอแล้วอย่ากูจะเจอ รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยอ่าอยู่นี่เปล่าอยู่นี่ปะวะ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย โอเคมากันครบยัง มากันครบยัง เหมือนมันขาดอ่ะ เหมือนมันขาดไปคนสองคนปะ สามสองหนึ่งเริ่มไปไป เร็ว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  ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีอะแก ตรงไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ได้ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ปะวะ ได้ปะ ว้าย เขียวเอ้ยนางเขียวมันว้ายมันมาแอบกันเยอะแยะเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยโธ่ไม่หาที่แอบไม่ได้เลย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เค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 แอบแอบ เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้ โอ้โหอีนี่อีนี่ เอ้าอันนี้คืออะไรอ่ะ คือคือปั่นเหรออันเนี้ยอันนี้เข้ามาปั่นปะเนี่ยอย่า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 แขนออก เริ่มเริ่มเริ่มเอาล่ะ เอ่อ ให้เวลาถึงสิบโมงสามสิบสามนาทีนะจ๊ะ เนาะถ้าหาใครเป็นคนแรกเนี่ย คนนั้นก็ คนนั้นก็แหละอืม คนแรกก็เป็น ถ้าถ้าคนไหนโดนเจอแล้วเนี่ยให้ออกไปจากบ้านเองอัตโนมัติเลยนะห้ามผิดกฎนะจ๊ะเงียบเงียบ สาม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 ได้ยังโอ้ยอีกสามนาทีอีกสามนาที แบตเหลือสักโอ้โหเจอละเจอใครก่อนวะโอเคไม่ใช่กูแล้วกันค่ะโอเคค่ะออกมาเลยค่ะเพราะว่าโดนเจอแล้ว โดนเจอแล้วจบ ออกออกออกทางไหนวะ ออกทางไหนวะ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางออกบ้านไม่เจอ หาทางออกบ้านไม่เจอ เจอละ เฮ้ยมันล็อกบ้านไว้ มันล็อกบ้านไว้เป็ดยังไม่โดนเจออีกเหรอ